สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครับผมก็จะมาเล่น หนึ่งใน carry ที่เก่งอันดับต้นๆของเกม อาร์ โอ วี นั่นก็คือน้องฟินิกซ์ นั่นเอง ซึ่งในเกมนี้นะครับผมจะเรียกน้องฟินิกซ์ว่าน้องกระรอกแล้วกัน เรียกง่ายนะครับ กระรอกของเราก็มายืนชนเลนกับวอลไฮนะครับ ตรงนี้ครับผมก็อยู่กับโอเมก้า roam ที่จริงใจนะครับ roam ที่จริงใจนะครับ ก็จะทำการซุ่มเพื่อรอ carry เป็นตัวเปิดได้ครับจัดไป ผมก็เข้ามาทักทายแวนครับก็ทักทายกันไป แต่ตอนนี้แวนแรงเหลือเกินนะครับ ทักทายไปเรื่อยครับตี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  จากนั้นครับโอเมก้าก็เข้ามาปิดคิวแวนไปได้ในตรงนี้นะครับ จากนั้นครับเราก็ทำการป่วนป่าของเพื่อนต่อเลย ซึ่งตอนนี้ครับ roam ของผมเข้าไปลึกเหลือเกินครับโดนเอนโซเวียงเข้าไปมี fight กันเล็กน้อยผมก็เข้าไปนัวไปช่วยครับ ไปช่วยไปช่วยไม่ไหวครับต้องถอย ถอยออกมาก่อนครับตั้งหลัก จากนั้นครับเราก็ทำการฟาร์มกันไปเรื่อยๆนะครับฟาร์มเพื่อเอาของก่อนซึ่งของในในรอบนี้นะครับผมจะออกเป็น ชุดคีนะครับ เรามาดูกันว่ากระรอกเล่นสายคีเนี่ยจะแรงไหม นะครับ ก็มีเพื่อนๆเข้ามา นัวกันเล็กน้อยครับตรงหน้ามังกร เราก็ไม่สนใจครับเราปล่อยครับ roam เราแข็งแกร่งอยู่แล้ว ตีมังกรเข้าไปเรื่อยๆครับตีมังกรเข้าไปเรื่อยๆครับ ซึ่งถ้าเราได้ buff มังกรตอนต้นเกมเนี่ยจะทำให้เราได้เปรียบนะ มันจะทำให้ทีมเราอะ ฟาร์มได้เร็วขึ้นนะครับ จากนั้นครับผมก็ไปเอาป้อมต่อเลย ซึ่งฟีนิกซ์เนี่ยครับ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งนะที่ตีป้อมไวมากๆนะครับ ตีป้อมได้เร็วตรงนี้ครับเราก็ได้มาป้อมหนึ่งครับ เรียบร้อยจากนั้นครับเราก็เข้าป่าไปฟาร์มกันต่อ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับฟาร์มเพื่อหาเงินซื้อของก่อน จากนั้นครับเราก็ทำการฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับฟาร์มเรื่อยๆเพื่อหาเงินนะครับ ต้องมีเงินครับนะต้องมีของก่อนถึงจะเก่ง ตรงนี้ครับ creep ชนเราก็มารับเลนครับ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามมากันสองคนครับมีโอมากับแวน เลยจำเป็นต้องถอยเข้ามารับในป้อมครับ เน้นเคลียร์ creep นะครับเน้นเคลียร์ creep และ roam ที่จริงใจของผมก็โผล่มา แต่ว่าผมได้เคลียร์ creep เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ creep อีก wave หนึ่งมา มีแวนอยู่ตัวเดียวครับ ก็เข้าไปกดดันเลนได้เลยครับ กดดันเลน เราอยู่กับโอเมก้านะ เพราะฉะนั้นครับบวก โอมาเข้ามาเติมไฟครับ ตรงนี้ผมปิดคิวแวนไปได้ เหลือโอมาตัวเดียวหนีครับ หนี หนียังไง ยังไง เรียบร้อยครับ double kill จากนั้นครับ mage ของฝั่งตรงข้ามวีล่าเข้ามารับเลน แต่อเลเตอร์ของเราครับล็อกได้สวยงาม ตรงนี้ผมเลยปิดคิวเป็น triple kill ไปได้ จากนั้นครับ เราก็ได้ป้อมต่อเลย เอาป้อมครับ เอาป้อม เรียบร้อยครับ จากนั้นครับเข้ามาดูในป่าครับ ว่ามีอะไรที่จะฟาร์มได้มั่งป่วนป่าครับ พยายามเก็บเงินให้ได้มากที่สุดนะนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ของ ตรงนี้ครับมีไฟกันเล็กน้อยครับ ถอยออกมาตั้งหลัก ปิดคิวโมลาไปได้อีกหนึ่งตัว จากนั้นครับ ทีมตรงข้ามก็มาเติมกันนะครับ โอเมก้าก็ปิดคิวแวนไปได้ ตรงนี้นะครับ creep หมดน่าจะไม่ไหวครับ ก็ถอยออกมาฟาร์มก่อน ฟาร์มต่อเรื่อยๆครับ ฟาร์มเก็บเงินไป เอา buff ฟ้าครับ ตัด buff ฟ้าของเพื่อน จะทำให้เรารวยนะ และฝั่งตรงข้ามก็จะเล่นยากนะครับ ป่าฝั่งตรงข้ามไม่มี buff ฟ้า มีตัวมาเติมครับ เอนโซเข้ามาเติม ถอยออกมาครับ เอนโซเกี่ยวไปแล้วครับ ถอย ถอยหนี มีพวกมาเติม ถอยยาวเลยครับ ถอยยาวเลยครับตรงนี้ เราต้องพยายามดู minimap เยอะๆนะครับ ว่าฝั่งเรามีเพื่อนเราเข้ามาเติมไฟหรือเปล่า เพื่อนเราอยู่ในระยะที่ใกล้พอไหม ถ้าเราอยู่ตัวเดียวครับ แล้วเขามากันหลายตัวเนี่ย เราเราไม่เน้นปะทะนะ เราจะหลีกเลี่ยงถอย ตรงนี้เราก็มาได้ที่ป้อมกลางต่อครับ เล่นเรื่อยๆครับ ค่อยๆเล่นนะ เน้นยืนจ่าย damage อยู่ห่างๆ โอมาครับ โอมาเน้นโฟกัสผมครับ เจ้าให้ได้ ตรงนี้ยังไง ยังไง ยังไง เรียบร้อยครับ ปิดคิวโอมามาได้ โดยโอเมก้า มีจังหวะเราก็ได้ป้อมไปเลยครับ ตรงนี้ครับ รับเพื่อนหน่อย รับเพื่อนนิดนึง ถอยครับถอย
Dark Slayer has been defeated. เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอเตอร์ล็อกได้สวยงามครับ อย่างนี้ต้องเข้าไปใส่ ปิดคิวโอมามาได้ครับ มูลาสับ ตอนนี้ครับ damage ของเราก็เริ่มแรงแล้วนะ เริ่มแรงแล้วเราเริ่มมีของแล้ว เห็นไหมครับติดคีทีสามพันกว่า จากนั้นครับก็ป่วนแดง ของฝั่งตรงข้ามต่อเลย ตัด buff แดงตัดให้หมดครับ ตรงนี้มีเอนโซเกี่ยวเพื่อนเราอยู่เข้าไปช่วยนิดนึง ยังไง เรียบร้อยครับ ผลต่อ damage ของเราไม่ไหว ตัดแดงต่อได้เลยครับ เอาให้หมดป่า
An enemy has been defeated.
เกมนำครับทำอะไรก็ได้ คีบเข้าครับคีบเข้า พยายามเอาป้อมให้ได้ครับป้อมกลาง มาแหลกตรงกลาง เรียบร้อยได้มาแดกมาหนึ่งทางครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามค่อนข้างจะโฟกัสผมนะ เพราะผมเป็นตัว damage หลัก ตรงนี้ครับจังหวะขึ้นบ้านนะครับ ผมมากับอันเลนและโอเมก้าโรมที่จริงใจ ได้บาเล็ก ฝั่งขวามาครับ โคราชครับมูราจะเอาผมให้ได้เลยครับ ตรงนี้ถอยมาก่อนครับ โอ้ย damage แรงมาก ตัวของกระรอกเนี่ยครับมี ulti นะที่สามารถจะใช้โซนพื้นที่ได้นะครับ ใช้ในการช่วย คัดทีมฝั่งตรงข้ามได้นะครับนะ เป็น ulti ที่ค่อนข้างดีใช้งานได้หลากหลายนะครับ นี่ครับ จังหวะนี้ครับจะจบเลยหรือเปล่า เรียบร้อยครับทีมเราก็ได้ victory ไป แบบ กระรอกสายคริ เกมนี้ผมก็ได้รับ เอ็ม วี พี มานะครับนะ เรามาดูกันครับ damage damage เกือบแสนนะก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ